สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Pick a Card นะคะ กับหัวข้อคุณจะได้สละโสดไหมกับใครนะคะ มี ลูกเต๋า3สีนะคะ มาให้เลือก มีสีเหลืองนะคะ กองที่1เป็นสีเหลือง กองที่2สีขาว แล้วก็กองสุดท้ายกองที่3เป็นสีแดงนะคะ ก็เลือกกองที่ชอบ เลือกกองที่คุณถูกใจหรือว่าดึงดูดสายตานะคะ แล้วก็ไปฟังคำทำนายกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มกับกองที่1กันเลยนะคะ ลูกเต๋าสีเหลืองนะคะ ดูซิคุณจะได้สละโสดไหมกับใครนะคะ แปดดาบ Knight of Pentacles King of Pentacles The Sun Hierophant Nine of Swords The Moon Six of Cups โอเค กองที่1นะคะ มีโอกาสได้สละโสดนะคะ ได้สละโสดแบบได้เข้าพิธีแต่งงานด้วยนะ แบบ มีพิธีอาจจะเป็นพิธีเล็กพิธีใหญ่อันนี้ ไม่โฟกัสเนาะ แต่น่าจะเป็นพิธี มีพิธีการ อย่างน้อยก็ผู้หลักผู้ใหญ่รับรู้ บางคนก็อาจจะแค่แบบ ยกน้ำชาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายมาพบกันคุยกันผูกข้อไม้ข้อมืออะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ประเพณีหรือความเชื่อของแต่ละคน แต่มันจะต้องมีพิธี ไม่มากก็น้อยอ่ะ บางคนอาจจะแบบจัดงานแต่งงานใหญ่โตเลยก็ได้ หรือบางคนอาจจะแค่เป็นงานเล็กๆก็ได้ แต่มองดูว่าจะเป็นพิธีการ มีพิธีการเกิดขึ้น จะไม่ใช่แค่แบบว่า ไปอยู่ด้วยกัน หรือว่าแค่จดทะเบียนกัน หรือว่ารับรู้กันแบบเงียบๆลับๆ มีแค่ญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิทรับรู้ แต่ว่าไม่มีพิธีการใดๆอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะ อย่างน้อยจะต้องมีพิธีการเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้น ทีนี้ มาดูกันว่า แล้วจะได้แต่งกับใคร จะได้สละโสดกับใคร ผู้อ่านมองดูว่าตอนแรกมันจะมีความสับสนเกิดขึ้น มีความสับสนเกิดขึ้น หรือว่าบางคนเนี่ย ก่อนที่จะได้แต่งงานนะคะ จะมีอุปสรรค มีอุปสรรคเกิดขึ้น จนคุณอาจจะรู้สึกว่า ชาตินี้คงไม่ได้แต่งแล้วมั้ง คุณจะต้องมีความคิดประมาณเนี้ย มันเหมือนกับว่ามันติดขัดไปหมด มันไม่น่าจะ เกิดงานแต่งงานขึ้นได้ คุณไม่น่าจะได้สละโสดได้ หรือบางคนเจอความรักที่ผิดหวังล้มเหลว หรือว่าไม่เป็นดั่งใจ หลายต่อหลายครั้ง จนคุณรู้สึกท้อ รู้สึกถอดใจอะ แต่คนคนหนึ่ง คนคนนี้จะเข้ามา แต่ผู้อ่านรู้สึกว่าคุณอาจจะเจอคนมากหน้าหลายตาเข้ามาในชีวิต กว่าจะได้ลงเอย กว่าจะได้แต่งงาน แต่คนที่มีโอกาสสูงมากๆ ที่คุณจะได้สละโสดด้วยนะคะ เป็นคนที่ มีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณ จริงๆมี energy ของคนที่เป็นผู้ใหญ่ด้วยนะ แต่ว่า ผู้อ่านรู้สึกว่าเป็นเด็กมากกว่า อายุน้อยกว่าคุณ หรืออาจจะอยู่ในรุ่นเดียวกัน หรือไม่ก็ น้อยกว่ากันนิดๆหน่อยๆนะคะ หรือไม่ก็เป็นคนที่ดูเด็กดูหน้าเด็ก หรืออาจจะเป็นเพื่อนสมัยเด็กของคุณ สมัยที่แบบ อยู่โรงเรียนประถมอะไรอย่างเงี้ย แล้วมาเจอกัน รู้สึกชอบพอกันในเวลาต่อมาอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เป็นคนเก่าๆในชีวิตของคุณก็ได้ เป็นรักเก่ารักแรกของคุณแบบสมัย Puppy Love อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แยกย้ายกันไป ไปใช้ชีวิต แล้วก็วันดีคืนดีวนกลับมาเจอกันใหม่ แบบนั้นก็เป็นไปได้ ลักษณะของเขา เขา ค่อนข้างที่จะ ช่วงเวลาที่เขาได้เจอคุณนะ เขาค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงในชีวิตพอสมควรแล้วล่ะ หรือบางคนก็อยู่ในฐานะระดับ ที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ อยู่ในช่วงที่เริ่มมีความมั่นคงในชีวิต หรือสร้างเนื้อสร้างตัวได้ หรือบางคนก็ อาจจะถึงขั้นรวยเลยก็ได้ เป็นคนที่มีความหนักแน่นมั่นคงนะคะ ลัคนาราศีเนี่ยก็มีทั้ง ธาตุดิน ธาตุลม ธาตุน้ำ ธาตุน้ำผู้อ่านรู้สึกถึงกรกฎนะคะ กรกฎ พิจิก กรกฎพิจิก แล้วก็ธาตุดิน กันมังกรพฤษภ โดยเฉพาะพฤษภ คนคนนี้น่าจะมีดวงที่ค่อนข้างใหญ่อยู่เหมือนกัน คือตอนแรก เขาจะเกิดมาในครอบครัวแบบไหนก็แล้วแต่ แต่ในอนาคตของเขาอะมีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าเติบโต ดวงใหญ่ดวงโตอะค่ะ ไม่ใช่ธรรมดาหรือว่า ลำบาก กัดก้อนเกลือกินอะไรขนาดนั้นอะไม่ใช่นะคะ เขาจะ มีความสามารถหรือว่าเขาจะต่อสู้ จนชีวิตของเขาอะขึ้นไปอยู่ในระดับที่สูงได้ มีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วก็ได้เป็นเจ้าคนนายคน มีโอกาสเป็นเจ้าคนนายคน คือถ้าเป็น พวกข้าราชการก็เป็นแบบยศสูงๆ ตำแหน่งสูงๆ มีลูกน้องอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือต่อให้เป็นพนักงานบริษัทเอกชนทั่วไปอะไรเงี้ย เขาก็จะอยู่ในระดับหัวหน้า เขาจะถีบตัวเองขึ้นไปจนถึงระดับนั้นได้ เป็นคนที่ ดูดีนะคะ บุคลิกดี มีความ ค่อนข้างดูภูมิฐาน ดูเป็นผู้ใหญ่อยู่เหมือนกัน ดูเป็นผู้ใหญ่ในที่นี้หมายถึงลักษณะความคิด เป็นคนที่มีความคิดนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะ ไม่ได้ หุนหันพลันแล่นหรือว่า ไม่ได้มีความคิดแบบเด็กๆอ่ะ เขาจะดูภายนอกค่อนข้างนิ่ง แต่ก็ ดูมีออร่า มีความ สดใส ร่าเริง น่ารัก แต่บางครั้งเขาก็จะค่อนข้างจะมีความ emotional นิดนึงนะคะ นิดนึง เป็นคนฉลาดมีความรู้ มีความคิดดี ก็ถือว่าเป็นคนดีคนหนึ่งได้เลย โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ กองที่1 โอเค เดี๋ยวไปต่อกับกองที่2กันเลยนะคะ กองที่2สีขาวนะคะ ลูกเต๋าสีขาว มาดูกันว่าคุณจะได้สละโสดไหม และกับใครนะคะ King of Wands Nine of Swords Page of Wands Ten of Pentacles Six of Wands ธาตุไฟมาแรงนะเนี่ย Queen of Pentacles Two of Swords King of Cups สำหรับกองที่2เนี่ยถามว่าจะได้สละโสดไหม ได้นะคะ คุณจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น จะได้มีการจัดงานแต่งงานหรือเปล่า อันนี้ไม่ชัดเจน จัดก็ได้ไม่จัดก็ได้ แต่คุณจะมีครอบครัวแน่นอน คุณจะมีครอบครัวแน่นอนนะคะ เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ มีโอกาสเป็นครอบครัวใหญ่ได้เลย ก็คือมีพ่อแม่ลูกแล้วก็อาจจะมีแบบ พ่อแม่คุณพ่อแม่เขา หรือว่ามีเลี้ยงสัตว์เลี้ยงลูกอาจจะหลายคนอะไรแบบเนี้ย คือจะกลายเป็นครอบครัวใหญ่เป็นครอบครัวอบอุ่นนะคะ มีความรักการดูแลเอาใจใส่กันและกันดี สรุปคือได้สละโสดแน่นอน ทีนี้สละโสดกับใคร สละโสดกับใคร มันออกแนวว่าคุณจะมีช้อยให้เลือก เป็นอะไรที่เลือกยากสำหรับคุณเหมือนกัน คนที่คุณจะตัดสินใจใช้ชีวิตคู่ด้วย หรือสร้างครอบครัวด้วย เพราะคุณเป็นคนที่ เลือกมากเลือกเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วคุณพยายามที่จะเลือกสรรสิ่งที่ดีที่สุด หรือคนที่ดีที่สุด คนที่คุณคิดว่าใช่ที่สุด คุณเป็นคนค่อนข้างคิดมากเรื่องนี้ คิดมากในการเลือกคู่ครอง ส่วนหนึ่งบางคนที่เลือกกองที่2อ่ะ อาจจะเคยผ่านประสบการณ์ หรือว่าเคยพบเคยเห็นคนในครอบครัวของคุณที่ไม่ประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตคู่ เช่นบางคนพ่อแม่แยกทางกัน หรือ บางคนพ่อแม่ทะเลาะกัน มีปัญหากัน แล้วคุณเห็นมาตั้งแต่เด็กอะไรแบบเนี้ย อันนี้ยกตัวอย่างนะ อาจจะไม่ได้เกิดแบบนี้ก็ได้ หรือว่าบางคนคุณอาจจะไปเห็นญาติพี่น้องของคุณที่มีปัญหาครอบครัวเลิกลากันแยกทางกัน หรือว่าคนที่ อยู่รอบๆตัวคุณน่ะ คุณอาจจะเคยเห็นใครที่ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตคู่อะไรเงี้ย แล้วทำให้คุณกลัว ทำให้คุณกังวล คุณก็เลยจะคิดมากเรื่องนี้ แล้วคุณค่อนข้างที่จะเป็น perfectionist ในการที่จะเลือกคู่ครอง เรื่องอื่นไม่รู้นะว่าคุณจะเป็น perfectionist ทุกเรื่องไหม แต่เรื่องการเลือกคู่ครองเนี่ยคุณจะคิดมากคิดเยอะ แล้วคนที่คุณจะเลือกมาเป็นคู่ครองเนี่ย มันจะมีอยู่2คนที่ เข้ามาอาจจะเข้ามาในช่วงเวลาเดียวกัน ที่คุณจะต้องตัดสินใจเลือก เพราะคนหนึ่งก็ดีมากๆอ่ะ คนหนึ่งดีมากๆนะคะ ดูอบอุ่นอ่อนโยน เป็นแบบสายหวานๆหน่อย เอาใจ ดูแลดี อีกคนนึงก็จะดูแบบ ดูมีแรงดึงดูดจังเลยอ่ะ บางครั้งคุณรู้สึกว่าแบบ คุณอาจจะต้านทานเสน่ห์ของเขาไม่ไหว คุณรู้สึกสนใจคนคนนี้มาก ในขณะที่อีกคนก็แสนดีกับคุณจังเลยอะไรแบบเนี้ย แต่ตรงเนี้ย สุดท้ายแล้วนะ คุณจะเลือกได้ คุณจะเลือกได้คนที่ดีที่สุด เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะ คุณจะเป็น10เหรียญกับคนคนนี้ จะเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ แต่ผู้อ่านจะไม่ชี้นำว่าคุณจะต้องเลือกใคร เพราะ มันไม่เหมาะสม มันไม่สมควรที่เราจะไปชี้นำว่า เออ คุณต้องเลือกคนนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย เพราะมันมีช้อย มันมีขึ้นมา2คนที่สูสีกันมากๆ แล้วคุณต้องเลือกเอง แล้วคุณจะเลือกได้ด้วย คุณจะ เลือกได้ถูกต้อง ด้วยตัวของคุณเอง นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้อ่านไม่ชี้นำนะ แต่จะมีลักษณะของคน2คน ที่จะมาทำให้คุณรู้สึกว่าแบบ โอ๊ย ฉันจะเลือกใครดี ฉันแบบว่า เป็นคู่ที่แบบสูสีกันมากๆ คนนึงจะแบบดูฮอตฮอตหน่อย ฮอตในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าดูแบบเจ้าชู้หรืออะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าเขาจะเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์ ดูภูมิฐาน ดูฉลาด เก่ง แล้วก็ คือมองแล้วมันมีอะไรให้น่าหลงไหล ให้น่าปลื้มอะค่ะ เหมือนเวลาเราเห็นคนเก่งๆ เห็นนักกีฬาเก่งๆ หรือว่าเห็นคนที่มีความสามารถ หรือคนที่ดูดีอะไรเงี้ย แล้วเราปลื้มอะ จะมีคนลักษณะแบบนี้ 1คน เป็นคนเก่งคนฉลาด ทำงานเก่ง ดูลักษณะภูมิฐานดูดี อีกคนนึงก็ดูดี รูปร่างหน้าตาดูดี ดูแนวซอฟต์ๆกว่าอีกคน ดูแบบดูอบอุ่น จะเป็นแนวอบอุ่น อ่อนโยน เอาใจใส่ เป็นผู้ฟังที่ดี รับฟังคุณ รับฟังปัญหาคุณสามารถที่จะ พูดคุยอะไรให้เขาฟังได้ เขาจะเป็นผู้รับฟัง แล้วก็ช่วยแก้ปัญหา ถ้าช่วยไม่ได้ก็คืออย่างน้อยก็ช่วยรับฟังปัญหาของคุณให้คุณได้ระบายอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างเป็นแบบคนอบอุ่น เป็นแบบพ่อไมโครเวฟอะไรอย่างเงี้ย ในขณะที่อีกคนนึงอาจจะเป็นแบบ คนนี้คนนึงเป็นไมโครเวฟใช่ไหม อบอุ่นอะไรอย่างเงี้ย อีกคนนึงอาจจะเป็นแบบ เตาผิงอ่ะ คือมีความร้อนกว่าอะไรอย่างเงี้ย เอาแหละ เดี๋ยวคุณก็ถึงเวลาคุณก็จะเลือกได้เองนะคะ ประมาณนี้นะกองที่2 ไปต่อกับกองที่3กันเลย กองที่3นะคะ เป็นลูกเต๋าสีแดง มาดูกันว่าคุณจะได้สละโสดไหม กับใครนะคะ Chariot Knight of Cups The Fool Queen of Pentacles Hierophant Two of Wands Page of Pentacles Nine of Cups โอ้ กองนี้นะ กองที่3ถามว่าได้สละโสดไหม ได้นะคะ มีโอกาสได้สละโสด ได้แต่งงาน เข้าพิธีแต่งงานเลยนะคะ อาจจะเป็นพิธีแต่งงานในโบสถ์อะไรอย่างนี้ มีโอกาสเป็นชาวต่างชาติสูงเหมือนกันนะ เป็นคนห่างไกลนะคะ เป็นคนที่อาจจะนับถือศาสนาคริสต์อะไรแบบเนี้ย อาจจะได้เข้าพิธีในโบสถ์ได้นะ แล้วก็มีความห่างไกลนะคะ มีความแตกต่างจากคุณมากๆ เชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมภาษาหรือว่า ชีวิตความเป็นอยู่ สมมุตินะ สมมุติคุณรวยเขาจน หรือคุณจนเขารวยอะไรแบบเนี้ย หรือว่าการเติบโตมาใน พื้นที่ที่แตกต่างกัน แบ็กกราวด์แตกต่างกัน ทัศนคติอะไรต่างๆที่แตกต่างกันมากๆ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ ก็จะเข้ากันได้เอง ถึงจะมีความแตกต่างกันมากแค่ไหน แต่สุดท้ายคุณกับเขากลับเป็นอะไรที่ เข้ากันได้ ลงตัวอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่ไกลถึงต่างประเทศก็อาจจะอยู่ในประเทศแต่คนละจังหวัดมีความห่างไกลกันแน่นอนนะไม่ใช่คนที่อยู่ละแวกบ้านอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่คนในหมู่บ้านเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอะคนเนี้ย ผิวค่อนข้างแทนๆนะ น่าจะเป็นคนที่ ชอบออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง ทำกิจกรรมนอกบ้านชอบการผจญภัยชอบการเดินทางรักการท่องเที่ยว รักอิสระด้วย เป็นคนเจ้าชู้ด้วย เป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะ ชอบอะไรที่สมบูรณ์แบบหรือเป็น perfectionist แล้วก็เลยอาจจะดูเหมือนเป็นคนเจ้าชู้มั้งเพราะว่าเขาก็จะสรรหาพยายามหาคนที่ดีที่สุดคนที่ใช่ที่สุด จนกว่าจะเจอ จนกว่าจะเจอคนที่เขารู้สึกว่า ดีพร้อมทุกอย่างหรือว่าดีถึงมาตรฐานที่เขากำหนดเอาไว้อะค่ะ เพราะคนคนนี้ค่อนข้างจะเป็นคนที่แบบว่า จะมีสเปคของตัวเองที่ค่อนข้างสูง แต่คุณน่ะก็จะอยู่ ในสเปคของเขา จะต้องมีอะไรสักอย่างที่คุณโดนใจเขาเพราะว่าคุณจะได้ลงเอยกับเขาไง แสดงว่าสุดท้ายแล้วยังไงเขาก็ต้องเลือกคุณน่ะ แต่คนคนนี้ ค่อนข้างจะเป็นคนที่เจ้าเสน่ห์ เจ้าชู้รักอิสระ <laughs> ฟังอย่างนี้อาจจะรู้สึกแบบร้อนๆหนาวๆเริ่มรู้สึกแบบเอ๊ะยังไงเนี่ยจะดีเหรออะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่แน่นะก่อนหน้านี้มันอาจจะเป็นช่วงก่อนที่เขาเจอคุณก็ได้แล้วเขาเป็นแบบนี้แต่พอเขาเจอคุณคือยังไงเขา ด้วยความที่คุณจะได้สละโสดกับเขาไงก็หมายความว่าเขาจะต้องเลือกคุณแล้วแสดงว่าคุณคือ ที่สุดแล้วคือ ที่สุดในที่เขาเจอมาแล้วอ่ะเขาถึงได้เลือกลงเอยกับคุณ แล้วเขาอาจจะหยุดได้ก็ได้เมื่อเขาได้เจอคุณ ก็เป็นไปได้แต่ก่อนหน้านั้น ลักษณะนิสัยพื้นฐานของเขาอ่ะเขาค่อนข้างจะเป็นคนเลือกเยอะด้วยความที่เขาก็เลือกได้ เขาเลือกได้เพราะว่า เขาเองก็ดูแบบมีเสน่ห์ดูชาร์มิ่งนะคะแบบว่า อาจจะบุคลิกดีหน้าตาดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ฐานะดีด้วยหรือเปล่าก็มีโอกาสนะคะบางคนฐานะดีด้วย เขาค่อนข้างจะมีอีโก้ค่อนข้างจะมีความมั่นใจมีความ proud ในตัวเองภาคภูมิใจในตัวเองด้วย ก็เลย เนี่ย จะแสดงออกด้วยการแบบ เขาเรียกว่า บริหารเสน่ห์เก่ง ประมาณนั้นนะคะ แต่คุณไปเจอเขาอะถึงคุณตอนนี้คุณอาจจะแบบบอกว่าคุณกลัวคุณไม่ชอบคนเจ้าชู้คุณไม่อยากได้แต่พอคุณได้เจอเขาอะผู้อ่านคิดว่าคุณก็จะตกหลุมรักเขาคุณก็จะหลงเสน่ห์เขาเองโดยอัตโนมัติ คุณก็หนีเขาไม่รอดอยู่ดี นะคะโอเคก็ประมาณนี้นะคะคนที่เลือกกองที่3ก็จบการอ่านไพ่แล้วแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ